ตระกูลหลักใหญ่ๆนะครับตระกูลเฉิน ก็จะเป็นวงที่ตรงและสถาน โดยมากจะ สั่นจิ้งตกจิ้งเยอะนะเป็นวงสวัสดีครับสวัสดีครับ จะเป็นวงที่ใหญ่และสถานเหมือนกับจะจุดคล้ายๆแสดงถึงการฟาจิ้งเยอะ ส่วนตระกูลหยาง จะตรง แล้วก็มั่นคงและก็ต่อเนื่องจะไม่ค่อยเห็นจุดฟาจิ้งเท่าไหร่เวลาลำมวยนะครับก็จะอาศัยการตรงผ่อนคลาย ส่วนตระกูลอู เราเห็นเขาถึงเขาเอียงเขาเฉียงนะครับเขาเอียงแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เอียง ภายในเขาไม่ได้เอียงเลยแต่เราจะเห็นทุกๆท่าเขาจะเป็นการเคลื่อนไหวที่โน้มเอียงแต่ไม่ได้เอียงนะครับ ส่วนตระกูลบู กับตระกูลซุนจะใกล้เคียงกันแสดงถึงความศักยภาพการหมุนวงเล็กเปลี่ยนวงแล้วก็ใช้ปิดเปิดคลายเหอจริงอย่าเยอะกว่าดังนั้นเคล็ดลับแต่ละตระกูลที่เวลาเอามาลำมวยสี่สิบสองเวลานักลำไทเก๊กก็ต้องโชว์ตรงจุดนี้ให้ได้นะครับว่าเขาจะโชว์ของแต่ละตระกูลตระกูลไหนที่เขาจะแสดงศักยภาพตรงจุดไหนออกมานะครับเคล็ดลับหลักใหญ่ๆของห้าตระกูลก็จะมีแบบ นะครับนะครับก็แต่ละตระกูลความลับของแต่ละตระกูลที่เขาเก่งแล้วก็โชว์ออกมานะสิ่งสำคัญตระกูลอูไม่ได้เบี้ยวนะครับอย่าเห็นว่าเขาเอียงแล้วก็บอกว่าเบี้ยวนะไม่มีนะเขาก็ตรงเป๊ะแกนของเขาจะตรงนิ่งเลย นะครับนะเวลาลำมวยใช่ครับเพียงแต่ท่าเขาเอียงแต่ข้างในเขาตรงนิ่งมากนะครับเขาค้ำยันแล้วก็ตรงนิ่งสวยงามมากนะครับนี่คือเคล็ดลับเป็นเส้นเลยนะครับงั้นเวลาไปลำแล้วต้องลำให้ได้แบบเขาด้วย โชว์แต่ละตระกูลว่าตระกูลไหนเป็นแบบไหนเวลาเราลำแล้วก็ต้องโชว์ของตระกูลเขาออกมานะครับนะ